สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาส่งงานปืนยิงปลานะครับ ตัวนี้เป็นตัวยาวนะครับ ก็จะมีทั้งไม้กระพี้เขาควาย ไม้ประดู่นะครับ มีไม้มะลิดอยู่หนึ่งกระบอกนะครับ กระบอกที่สองนะครับ ไม้มะลิด กระบอกที่1 3 4 5ก็จะเป็นไม้กระพี้เขาควาย อีก5กระบอกก็จะเป็นไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้พร้อมยิงประดู่อยู่ที่ 3,800 ชุดรางเลือกได้นะครับ ต้องการรางตัวไหนก็สั่งมาได้ พร้อมยิงท้ายไม้กระพี้เขาควาย 4,500 พร้อมยิงไม้มะลิด 5,000 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูงานใกล้ๆนะครับ ว่าเป็นของท่านใดบ้าง กระบอกแรกนี่เป็นของพี่สมนึกนะครับ นี่นะครับอยู่ลำปาง เป็นทรงใหม่รูปแบบใหม่นะครับตัวนี้ นี่นะครับ เป็นรางคำสีอโนได รีดปลายเรียวนะครับ กระบอกที่สอง กระบอกนี้ท้ายมะลิดลูกค้าชื่อพี่อะไรนะกสิทธิ์นะครับ ให้ส่งอาทิตย์หน้านะครับ กระบอกนี้ของพี่ AM นะครับ เป็นรางกลม สั่งไม่ลดน้ำหนักนะครับ กระบอกนี้เป็นของพี่วินยูนะครับ รางยาว1.4 เมตร ยังไม่ได้ใส่ชุดขา roller นะครับยังไม่ได้ใส่ยาง เดี๋ยวก่อนจัดส่งก็ test แล้วก็ จัดส่ง ใส่ยางใส่ ล้อให้นะครับ ก่อนจัดส่ง ตัวนี้ก็เป็นของพี่มานพนะครับอยู่ขอนแก่น เป็นรางเหลี่ยมนะครับน่าจะอยู่ที่1.3 เมตร กระบอกนี้ทรงลูกซองนะครับมันเป็นของพี่สุภาพอยู่กรุงเทพ กระบอกนี้ใส่หูกระวินด้วยนะครับนี่นะครับ ใส่หูกระวินพร้อมสายนะครับ นี่นะครับกระวิน เป็นรูปทรงใหม่นะครับกระบอกนี้ รีดปลายเรียว กระบอกนี้เป็นทรงลูกซองของคุณโกศลนะครับ ส่งให้พรุ่งนี้รอโอนนะ กระบอกนี้ของพี่วีรยุทธ์นะครับ ล้อ roller 6ลูกนะครับใส่ยาง2เส้นยังไม่ได้ใส่ล้อนะครับ กระบอกนี้ เป็นลูกค้าอยู่นครปฐมชื่อพี่อะไรไม่รู้นะจำไม่ได้เป็นปีกค้างคาวนะครับ รางยาว1.4 เมตรนี่นะครับงานก็ประมาณนี้นะครับสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ที่ ID Line หรือว่าเบอร์โทรนะครับ 0955026338 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็น 0929462599 นะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ Facebook ผมก็ได้นะครับ Facebook จะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ช่วงนี้ก็งานปืนก็จะไวขึ้นนะครับ ชุดนี้เคลียร์ชุดนี้เสร็จก็จะไวขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ คิวก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ไม่ค่อยเยอะเหมือนก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณสั่งตอนนี้ประมาณ 7-10 วันนะครับ แล้วแต่ ท้ายว่าได้ขึ้นทำให้หรือยังประมาณนี้ตอนนี้ผมกำลังทำท้ายแบบ ว่ารอลูกค้าไว้เลยนะครับ ตอนนี้ ก็อัดท้ายเต็มที่นะครับ ช่วงนี้ ท้ายมะลิดก็ตอนนี้ขึ้นอยู่ประมาณ 3-40 ท้ายนะครับ ไม่ใช่ครับกระพี้เขาควายนะครับ นี่นะครับ ขึ้นไว้เยอะนะครับ ตอนนี้ ก็เหลือขัดแล้วก็ทำสี ถ้าลูกค้าสั่งมาก็น่าจะได้เลยนะครับ ตัวนี้อาทิตย์หน้ากระพี้เขาควาย 4,500 นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ